เด็กชายยากจน เพียงมือเดียวสามารถหยุดความตายได้ คุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา เขาจะรอดหรือเศรษฐีนีจะถูกเข็มพิษฆ่าชีวิต ทุกวินาทีคือความตึงเครียด ก้าวเข้าสู่เรื่องราวที่จะทำให้คุณหัวใจเต้นแรงและลุ้นจนหยุดหายใจ ลมหนาวพัดผ่านตรอกแคบ เสียงกรอบแกรบของรองเท้าเก่าๆก้องสะท้อนกับกำแพงเปื้อนฝุ่น เด็กชายตัวเล็กยืนสั่นด้วยความหิว มือสั่นขยับจับกระป๋องโลหะเก่า จู่ๆเสียงกรีดร้องแหลมดังมาจากด้านบน เศรษฐีนีผมขาวกำลังล้มลงกลางระเบียง เข็มพิษเล็กๆติดอยู่บนมือเธอ เด็กชายใจเต้นแรงรู้สึกถึงกลิ่นเหล็กและความร้อนในอากาศ หัวใจเขาแทบหลุดจากอก เขารีบปีนบันไดไม้ผุๆเสียงไม้ลั่นดังแหลม กลิ่นสนิมและฝุ่นเข้าจมูกจนแทบสำลัก เศรษฐีนีสะดุ้งมือสั่นแรง เด็กชายพยายามดึงเข็มออกแต่เลือดไหลซึมราวกับสายฝนแดง ความมืดเริ่มก่อตัวรอบตัวเขา เงาของกำแพงเหมือนมีชีวิตเคลื่อนไหวตามการหายใจ จู่ๆเขารู้สึกถึงความเย็นเยียบทะลุถึงกระดูก สายตาเศรษฐีนีเริ่มพร่าเลือนเหมือนเธอกำลังจมลงในความมืด เด็กชายตะโกนเรียกชื่อเธอ แต่เสียงกลับสะท้อนกลายเป็นเสียงกรีดร้องของตัวเอง มือเขาเปื้อนเลือดแต่หัวใจกลับดันเต้นแรงกว่าทุกครั้ง เหมือนว่าเวลาหยุดหมุนรอบตัวเขา เขามองลงไปยังพื้นด้านล่างเต็มไปด้วยเศษกระจกแตก ความหวาดกลัวปะปนกับความกล้าหาญทำให้ทุกลมหายใจหนักขึ้น เด็กชายมองเศรษฐีนีด้วยตาโต น้ำตาไหลรวมกับเหงื่อบนหน้า มือของเขายังคงจับเข็มพิษแน่น เสียงลมหายใจดังเหมือนกลองในอก เขารู้สึกถึงแรงดึงจากความตายที่แผ่ซ่านรอบตัว ร่างเล็กๆของเขาสั่นจนแทบจะทรุด เศรษฐีนีพยายามยกมือขึ้น แต่แรงไม่พอ สายตาของเธอพร่ามัวเหมือนโลกกำลังละลาย เด็กชายกลั้นหายใจ นิ้วของเขาสัมผัสปลายเข็มเย็นเฉียบ เลือดไหลช้าๆจากแผลเล็ก แต่เหม็นสนิมและพิษทำให้หน้าเขาซีด จู่ๆพื้นระเบียงไม้ผุใต้เท้าเริ่มยุบ เสียงไม้แตกดังเป็นจังหวะหัวใจ ฝุ่นฟุ้งเต็มอากาศทำให้แทบหายใจไม่ออก เขาเห็นเงาสีดำแผ่ขยายจากมุมตึก เหมือนใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่ หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บปวด เด็กชายก้มตัวดึงเศรษฐีนีเข้ามาใกล้ตัว ความหนาวสั่นสะท้านไปทั่ว สายตาของเขาโฟกัสที่เข็มพิษเพียงเสี้ยววินาที แล้วความมืดก็แผ่เข้ามาอย่างรวดเร็ว เหมือนโลกถูกดูดเข้าไปในโพรงว่าง เสียงหัวใจเต้นดังสนั่น เด็กชายรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกขโมย เศรษฐีนีเริ่มสั่นเกร็ง เสียงกระซิบของใครบางคนแว่วมาในความเงียบ รีบ ก่อนที่มันจะสายเกินไป มือเล็กๆของเด็กชายเกร็งเต็มที่ นิ้วของเขากำลังพยายามถอนเข็มพิษออก แต่เข็มติดแน่นเหมือนถูกตรึงด้วยมือมืด เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดแผ่จากปลายนิ้วไปทั่วร่าง ฝุ่นและเงามืดรอบตัวหมุนวน เหมือนทุกวินาทีจะกลายเป็นนิรันดร์ เด็กชายสูดลมหายใจลึก แต่กลับเจ็บราวกับมีหนามคมแทงปอด เศรษฐีนีเริ่มหมดสติ ใบหน้าเธอซีดเซียวเหมือนจะกลายเป็นเงา เด็กชายพยายามร้องเรียกชื่อเธอ แต่เสียงแตกกระจายกลายเป็นเสียงสะอื้นที่เยือกเย็น แล้วจู่ๆบริเวณรอบตัวสั่นสะเทือน ไม้ระเบียงแตกเป็นชิ้น เด็กชายต้องประคองเศรษฐีนีไว้ แรงโน้มถ่วงดึงพวกเขาลง เหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลาย แต่ในความมืดนั้น เด็กชายเห็นแสงเล็กๆส่องมาจากด้านบน เหมือนโอกาสเดียวที่จะรอด เขาเกรงมือและแรงใจทั้งหมด ทุกลมหายใจคือการต่อสู้กับความตาย เด็กชายมองแสงเล็กๆนั้นด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวัง มือเล็กๆของเขากำเศรษฐีนีแน่น แต่แรงโน้มถ่วงดึงพวกเขาให้ไหลลงอย่างช้าๆ ไม้ระเบียงแตกเป็นชิ้น เสียงดังสนั่นก้องรอบตัว ฝุ่นและเศษไม้ฟุ้งกระจายเต็มอากาศ ราวกับโลกกำลังพังทลายลงเหนือหัว เด็กชายใจสั่นมือเปื้อนเลือดและพิษ กลิ่นโลหะและเหงื่อคละเคล้าในโพรงจมูก เขาพยายามดึงเศรษฐีนีขึ้น แต่แรงเขาอ่อนเกินไป จู่ๆเงามืดที่แผ่รอบตัวขยับเข้ามาใกล้ เหมือนมีสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่ในความมืด เด็กชายรู้สึกถึงแรงกดดัน หัวใจแทบหยุดเต้น เศรษฐีนีร้องเบาๆใบหน้าเธอซีดจนเกือบขาว น้ำตาไหลลงแก้มเธอจับมือเขาแน่น เด็กชายรู้สึกถึงแรงชีวิตที่กำลังหมดไป แต่แสงนั้นยังคงส่องสว่างเล็กๆอยู่เหนือหัว เขาเกรงแรงทั้งหมด นิ้วที่เปื้อนเลือดกดลงบนเข็มพิษ แรงเจ็บปวดทะลุหัวใจ ร่างของเขาแทบทรุดแต่เขายังไม่ปล่อย สายตาของเด็กชายมองเศรษฐีนี เหมือนเห็นทุกความหวังของชีวิตรวมอยู่ตรงนั้น ลมหายใจของเขาขาดเป็นระยะ แต่เขายังคงดึงเข็มพิษออก จู่ๆเงามืดเหมือนจะโอบล้อมพวกเขา ฝุ่นและไม้แตกฟุ้งราวกับพายุ เด็กชายรู้สึกเหมือนเวลาแข็งตัว ทุกวินาทีหนักหน่วงจนเหมือนจะบดขยี้เขา แต่ในความมืดนั้นแสงเล็กๆสว่างขึ้นอีกครั้ง เหมือนเรียกให้เขาสู้ต่อ หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บ เลือดในมือร้อนเผา เศรษฐีนีเริ่มกระตุกมือเกรงจับเขา เสียงหัวใจเธอดังชัดในความเงียบ เด็กชายตัดสินใจทุ่มแรงทั้งหมด เขาฝืนความเจ็บ และดึงเข็มพิษออกพร้อมกับแรงสะบัด เสียงดังเปาะดังขึ้น ร่างของเศรษฐีนีสะบัดตัวไปข้างหน้า เด็กชายเกือบเสียการทรงตัว แต่พวกเขายังอยู่บนระเบียงที่กำลังพัง สายตาเขาจ้องไปยังเงามืด เหมือนมันกำลังถอยห่างออกไป แต่ความเงียบกลับหนักหน่วงกว่าเสียงใดๆ เด็กชายรู้สึกเหนื่อยจนแทบล้ม เลือดและพิษเปื้อนมือและเสื้อ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่สายตาของเศรษฐีนีทำให้เขายังยืนหยัด แล้วจู่ๆ เสียงลมหายใจของใครบางคนดังใกล้ เหมือนมีบางสิ่งกำลังสังเกตพวกเขา เด็กชายและเศรษฐีนีมองไปยังความมืด และเห็นเงาร่างที่ไม่มีใบหน้า มันยืนอยู่ข้างๆระเบียงที่แตกพัง เด็กชายรู้สึกหนาวสถาน ราวกับความตายยังไม่ปล่อยพวกเขาไป แต่เขาไม่กล้าขยับ ทุกอย่างหยุดชะงักเหมือนโลกกำลังรอการตัดสิน เด็กชายกลืนน้ำลาย มือยังจับเศรษฐีนีแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก เงามืดที่ยืนอยู่ข้างระเบียงเริ่มขยับช้าๆ เหมือนร่างนั้นลื่นไหลผ่านอากาศ เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงเย็นเฉียบจากมัน เหมือนความตายกำลังพยายามคว้าพวกเขา เศรษฐีนีพยายามยกมือ แต่แรงเธอหมดสิ้น เสียงลมหายใจเธอสั่นระริก น้ำตาไหลลงแก้มเธอราวน้ำแข็งละลาย เด็กชายพยายามเอื้อมไปยังแสงเล็กๆที่เหนือหัว มันเหมือนเป็นทางรอด แต่เงามืดพยายามปิดกั้น เหมือนมือมองไม่เห็นกำลังปิดช่องว่างทุกทาง ร่างของเด็กชายสั่นสะท้าน เลือดจากมือเปื้อนเศรษฐีนี กลิ่นพิษและสนิมคลุ้งเต็มจมูก หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบเจ็บปวด แล้วจู่ๆเสียงลมหายใจไม่ใช่มนุษย์ มันดังแผ่วๆผ่านอากาศ เหมือนมีบางสิ่งรอจังหวะ เด็กชายรู้สึกว่าร่างกายเขาถูกดึงเข้าหามัน เศรษฐีนีร้องเสียงแผ่ว เด็กชายโอบร่างเธอไว้แน่น เหมือนแรงโน้มถ่วงและความตายกำลังฉีกพวกเขาออกจากกัน ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและแรงกดดัน เขามองไปยังเงามืด เหมือนเห็นดวงตาเล็กๆแหลมคมจ้องมาที่เขา มันเย็นจนกระดูกสั่น แต่เด็กชายไม่กลัว เขายังจับมือเศรษฐีนีแน่น แล้วความมืดก็เคลื่อนไหวเร็วขึ้น ราวกับพายุพัดผ่านระเบียง ฝุ่นเศษไม้และแสงไฟสลวนไปทั่ว เด็กชายรู้สึกเหมือนโลกกำลังล่มสลายเหนือหัว จู่ๆเงามืดพุ่งเข้ามาใกล้ เด็กชายต้องตัดสินใจทันที แรงทั้งหมดในร่างถูกใช้ มือเล็กๆของเขาผลักเศรษฐีนีไปยังแสงเล็กๆ เสียงดังแครก ไม้ระเบียงแตกอีกครั้ง แต่พวกเขายังคงยืนอยู่ แสงเล็กๆส่องเข้ามา เหมือนกำลังเรียกให้พวกเขาออกจากความมืด เด็กชายรู้สึกถึงความเจ็บปวดในมือ เลือดไหลไม่หยุด แต่ความมืดรอบตัวยังคงกดทับ เหมือนกำลังท้าทายเขา เศรษฐีนีสั่นสะท้าน แต่สายตาเธอเต็มไปด้วยความหวัง เด็กชายสูดลมหายใจลึก กล้ามเนื้อทุกส่วนเตรียมพร้อมต่อสู้กับเงามืด ทันใดนั้น แสงเล็กๆขยายใหญ่ขึ้น เหมือนแรงชีวิตกลับคืนมา เด็กชายรู้สึกถึงพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน เหมือนเวลาและความมืดหยุดหมุนรอบตัว แต่เงามืดยังไม่หายไป มันรอ จ้อง เหมือนกำลังวางกับดักครั้งสุดท้าย เด็กชายต้องตัดสินใจครั้งเดียว ถ้าเขาไม่ขยับ ทั้งสองอาจจมอยู่ในความมืดตลอดไป เด็กชายสูดลมหายใจลึก หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด แรงเจ็บปวดจากมือและเลือดไม่สามารถหยุดเขาได้ เขาก้าวไปข้างหน้า ฝุ่นเศษไม้และความมืดหมุนวนรอบตัว เหมือนทุกสิ่งพยายามกดเขาให้ล้มลง เศรษฐีนีพยายามยกมือ แต่แรงไม่พอ สายตาของเธอพร่าเลือน เด็กชายมองเห็นความหวังและความสิ้นหวังปะปนกัน ทันใดนั้น เงามืดพุ่งเข้ามาเร็วขึ้น เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งผ่านกระดูก ราวกับพยายามดูดทุกสิ่งออกจากร่างกายเขา เด็กชายสะบัดตัว มือยังจับเศรษฐีนีแน่น แรงทั้งหมดในร่างเขาใช้เพื่อดันทั้งสองไปยังแสง แต่แรงโน้มถ่วงและความมืดยังคงกดทับ เสียงไม้ระเบียงแตกดังสนั่น เศษไม้ฟุ้งกระจายเต็มอากาศ หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บ เลือดไหลเปื้อนมือและเสื้อ แต่เด็กชายไม่ถอย แสงสว่างเริ่มขยาย เหมือนแรงชีวิตพยายามชนะความมืด เด็กชายรู้สึกถึงความร้อนในฝ่ามือ เลือดและแรงเจ็บปวดกลายเป็นพลัง เศรษฐีนีหายใจแรง น้ำตาไหลผสมกับฝุ่น เด็กชายรู้สึกถึงชีวิตของเธอที่อยู่ในมือเขา ทุกวินาทีเหมือนเป็นการต่อสู้กับความตาย จู่ๆเงามืดยืดตัวสูง เหมือนสิ่งมีชีวิตไร้รูปร่างกำลังเข้ามาใกล้ เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงเย็นเฉียบ เหมือนโลกทั้งใบถูกดึงเข้าสู่ช่องว่าง แต่เขาไม่หยุด มือเล็กๆของเขาผลักเศรษฐีนีไปยังแสง แรงทั้งหมดในร่างเขาถูกใช้ ความเจ็บปวดทะลุหัวใจ แต่แสงยังคงส่องเข้ามา ทันใดนั้น เสียงแหลมดังขึ้น เหมือนหัวใจทุกดวงกำลังเต้นพร้อมกัน ฝุ่นและเศษไม้ฟุ้งกระจาย เด็กชายรู้สึกเหมือนตัวเขาและเศรษฐีนีลอยอยู่เหนือความมืด แสงสว่างเริ่มกลืนเงามืด แต่เงามืดยังไม่หมด มันรอ จ้อง เหมือนกำลังเตรียมเล่นเกมครั้งสุดท้าย เด็กชายรู้ว่าถ้าเขาหยุด ทุกสิ่งจะสูญสิ้น แรงทั้งหมดในร่างเขาถูกใช้ เขาผลักตัวเองและเศรษฐีนีให้ทะลุผ่านแสง ทันใดนั้น เหมือนเวลาหยุดหมุน ทุกอย่างเงียบสนิท เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงจากความมืดอีกครั้ง แต่แสงสว่างอยู่ตรงหน้า เหมือนกำลังเรียกให้พวกเขารอด เสียงลมหายใจเงียบ เด็กชายจับมือเศรษฐีนีแน่น ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวัง เหมือนโลกกำลังรอการตัดสินใจครั้งสุดท้าย เด็กชายสูดลมหายใจลึกสุด มือเขายังจับเศรษฐีนีแน่น สายตาต้องไปยังแสงเล็กๆที่เหมือนจะเป็นทางรอด แต่เงามืดยังคงรออยู่ไม่ไกล ร่างของพวกเขาสั่นสะท้าน ฝุ่นและเศษไม้ฟุ้งกระจาย หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก ความเจ็บปวดจากเลือดและพิษยังไม่หยุด ทันใดนั้น เงามืดพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งที่ซึมผ่านกระดูก เสียงหัวใจเขาดังสนั่นในหู เหมือนทุกวินาทีคือความตาย เด็กชายสะบัดตัว ใช้แรงทั้งหมดพยายามผลักเศรษฐีนีเข้าหาแสง แต่แรงโน้มถ่วงและความมืดเหมือนกำลังฉีกพวกเขาออกจากกัน ร่างของเขาแทบจะยุบลงกับพื้น เศรษฐีนีสั่นสะท้าน น้ำตาไหลริน เด็กชายมองสายตาเธอ ความหวังและความสิ้นหวังผสมกันอย่างเข้มข้น เขารู้สึกถึงแรงดึงจากความมืด ราวกับสิ่งมีชีวิตไร้รูปร่างกำลังพยายามดูดเขาและเศรษฐีนีเข้าไป ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มือของเขาเกร็งจนเล็บแทบจิกเข้าเนื้อ แต่เขาไม่ยอมปล่อย แรงทั้งหมดในร่างถูกระเบิดออกมา เด็กชายผลักเศรษฐีนีอย่างสุดชีวิต เข็มพิษจากมือของเธอร่วงลงพื้น เลือดไหลผสมฝุ่นกลายเป็นสีแดงเข้ม ทันใดนั้น แสงสว่างขยายออก เหมือนพายุที่กลืนความมืด เด็กชายรู้สึกถึงความร้อนและพลังที่ไหลเข้าร่าง เหมือนแรงชีวิตกลับคืนมา เงามืดพยายามเข้ามาอีกครั้ง แต่ถูกแรงของแสงผลักกลับ มันร้องเสียงแผ่วเหมือนความเจ็บปวด และค่อยๆละลายหายไปในเงามืดที่ล้อมรอบ เด็กชายและเศรษฐีนีร่วงลงบนพื้น หายใจแรง ร่างสั่นสะท้าน เลือดและฝุ่นปกคลุมเต็มร่าง หัวใจทั้งสองเต้นแรง แต่พวกเขายังมีชีวิต เศรษฐีนีมองเด็กชายด้วยสายตาเต็มไปด้วยน้ำตา ขอบคุณ ชีวิตฉันอยู่ในมือคุณ เด็กชายเพียงยิ้มอ่อน มือยังสั่นแต่เขารู้ว่าพวกเขารอดแล้ว แต่ทันใดนั้น เสียงแผ่วใกล้ๆ เหมือนใครบางคนยังอยู่ในความมืด เงาร่างที่ไม่มีใบหน้าโผล่ขึ้นมาเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะหายไปเหมือนควัน เด็กชายรู้สึกหนาวสะท้าน เหมือนภัยยังไม่หมด แต่แสงที่ส่องอยู่รอบตัวเศรษฐีนีทำให้เขายังมีความหวัง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความระทึกและความตึงเครียด ราวกับโลกยังไม่ปล่อยพวกเขาไปง่ายๆ เด็กชายยังคงจับมือเศรษฐีนีแน่น ฝุ่นและเลือดปกคลุมร่างทั้งสอง หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะแตก แต่สายตาเขายังจับอยู่ที่ความมืดที่แผ่รอบตัว ทันใดนั้น เสียงลมหายใจแผ่วดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินเข้ามาในความมืด เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงเย็นเฉียบ เหมือนโลกทั้งใบกำลังถูกดูดเข้าช่องว่าง เศรษฐีนีสะดุ้ง น้ำตาไหลลงแก้ม เสียงหัวใจของเธอสั่นระริก เด็กชายมองรอบตัว แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงเงามืดที่เหมือนมีชีวิต จู่ๆ เสียงกรีดร้องแหลมดังก้อง ฝุ่นเศษไม้และความมืดหมุนวน เหมือนพายุพัดผ่านร่าง เด็กชายและเศรษฐีนีแทบล้ม แต่แรงทั้งหมดถูกใช้เพื่อดึงตัวเองเข้าหาแสง แสงสว่างขยายใหญ่ขึ้น แต่เงามืดยังไม่หาย มันเคลื่อนไหวรวดเร็ว เหมือนเตรียมโจมตีครั้งสุดท้าย หัวใจเด็กชายเต้นแรงจนเจ็บปวด เลือดและเหงื่อผสมกัน เขามองเศรษฐีนี สายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวัง เด็กชายรู้ว่าถ้าเขาหยุด ทุกสิ่งจะสูญสิ้น แรงทั้งหมดในร่างถูกระเบิดออก เขาผลักตัวเองและเศรษฐีนีเข้าหาแสง ทันใดนั้น ร่างของพวกเขาเหมือนลอยเหนือระเบียง ฝุ่นและเศษไม้ฟุ้งเต็มอากาศ แต่เงามืดพุ่งเข้ามาอีกครั้ง เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงเย็นเฉียบ เหมือนมันกำลังพยายามดึงพวกเขากลับลงไป เด็กชายตะโกน แต่เสียงหายไปในความเงียบ แสงสว่างอยู่ตรงหน้า เหมือนความหวังจะช่วยพวกเขา แต่เงามืดยังคงคืบคลาน พร้อมจะกลืนทุกสิ่ง เด็กชายจับมือเศรษฐีนีแน่นขึ้น เลือดจากมือเปื้อนเสื้อและตัวเขา หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด เหมือนโลกกำลังรอการตัดสินใจครั้งสุดท้าย แล้ว เสียงแหลมและลมหายใจเย็นเฉียบดังมาพร้อมกัน เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงที่แรงที่สุดในชีวิต เหมือนสิ่งมีชีวิตไร้รูปร่างกำลังจะฉีกพวกเขาออกจากโลกนี้ เศรษฐีนีหันมามองเขา สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่เด็กชาย เขายังยืนหยัด มือเกร็งแน่น สายตาจ้องไปยังเงามืดที่คืบคลานเข้ามาอย่างรวดเร็ว แสงสว่างที่พวกเขาไล่ตามกำลังจะถูกกลืน เด็กชายมองแสงสว่างตรงหน้า หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด แต่เงามืดยังคืบคลานเข้ามาใกล้ เหมือนมันมีชีวิต พร้อมจะกลืนทุกสิ่ง ฝุ่นเศษไม้และลมเย็นหมุนวนรอบตัว เสียงลมหายใจแหลมแผ่วดังในหู เด็กชายรู้สึกเหมือนความมืดพยายามดูดพวกเขาเข้าสู่ช่องว่าง เศรษฐีนีสะดุ้งน้ำตาไหล เด็กชายมองสายตาเธอ เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวัง แรงใจเดียวที่เขามี คือปกป้องเธอให้รอด ทันใดนั้น เงามืดแผ่ขยายรอบตัว เหมือนกำลังกดดันให้พวกเขาล้ม เด็กชายใช้แรงทั้งหมด ผลักตัวเองและเศรษฐีนีเข้าหาแสง แสงขยายใหญ่ขึ้น เหมือนพลังชีวิตเรียกพวกเขา แต่เงามืดไม่ยอมแพ้ มันพุ่งเข้ามาเร็วขึ้น เสียงหัวใจเด็กชายดังสนั่น ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและตึงเครียด เด็กชายมองเศรษฐีนี น้ำตาไหลริน เธอสั่นสะท้านด้วยความกลัว แต่สายตายังมีความหวัง เขารู้ว่าต้องใช้แรงทั้งหมด เพื่อผ่านความมืดนี้ไป แล้ว ร่างของพวกเขารู้สึกเหมือนลอยอยู่เหนือพื้น ฝุ่นเศษไม้และความมืดหมุนวน เสียงแหลมดังสนั่นรอบตัว หัวใจเด็กชายแทบหยุดเต้น แสงสว่างอยู่ตรงหน้า เหมือนเป็นทางรอดเดียว แต่เงามืดยังคืบคลาน แรงดึงเย็นเฉียบราวกับกำลังฉีกพวกเขาออกจากโลกนี้ เด็กชายตะโกนเสียงดัง แต่เสียงหายไปในความเงียบ เขายังคงจับมือเศรษฐีนีแน่น แรงทั้งหมดในร่างถูกใช้ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความมุ่งมั่น ทันใดนั้น เงามืดพุ่งเข้ามาใกล้ที่สุด เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงสุดขีด เหมือนมันพร้อมจะกลืนชีวิตทั้งสอง ทุกสิ่งรอบตัวหยุดชะงัก ฝุ่นเศษไม้และแสงสว่างราวกับแข็งตัว เศรษฐีนีมองเขา สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เด็กชายรู้ว่าถ้าเขายังไม่ทำอะไร พวกเขาจะถูกกลืนไปโดยความมืดทันที มือของเขาเกร็งแน่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด สายตาเขาจ้องไปยังเงามืด และในวินาทีนั้น เหมือนโลกทั้งใบกำลังรอการตัดสินใจครั้งสุดท้าย แล้ว แรงดึงของเงามืดสูงสุด ฝุ่นและเศษไม้รอบตัวหมุนวนรุนแรง เด็กชายยืนอยู่บนขอบระเบียง มือจับเศรษฐีนีแน่น สายตาจ้องไปยังความมืดที่พร้อมกลืนทุกสิ่ง และในวินาทีถัดมา ทุกอย่างเงียบสนิท เหมือนความตายรออยู่ตรงหน้า เด็กชายต้องเลือก ขยับไปข้างหน้า หรือถูกดึงลงสู่ความมืดตลอดกาล เด็กชายยืนอยู่บนขอบระเบียง มือยังจับเศรษฐีนีแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฝุ่นเศษไม้และความมืดหมุนวนรอบตัว เหมือนทุกสิ่งกำลังพยายามฉีกพวกเขาออกจากโลกนี้ เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงเย็นเฉียบ เหมือนความมืดกำลังพยายามกลืนชีวิตเขาและเศรษฐีนี เศรษฐีนีสั่นสะท้าน น้ำตาไหลลงแก้ม สายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวัง เด็กชายมองเธอ รู้ว่าต้องปกป้องชีวิตนี้ด้วยแรงทั้งหมด ทันใดนั้น เงามืดพุ่งเข้ามาเร็วขึ้น เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งที่ซึมผ่านกระดูก เสียงหัวใจเด็กชายดังสนั่น ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและตึงเครียด เด็กชายสะบัดตัว ใช้แรงทั้งหมดผลักเศรษฐีนีเข้าหาแสง แต่เงามืดยังคงเข้ามาใกล้ แรงโน้มถ่วงและความมืดเหมือนพยายามฉีกพวกเขาออกจากกัน แสงสว่างขยายใหญ่ขึ้น เหมือนพลังชีวิตเรียกพวกเขา แต่เงามืดไม่ยอมแพ้ มันพุ่งเข้ามาเร็วกว่าเดิม ร่างเด็กชายสั่นสะท้าน เลือดและฝุ่นปกคลุมเต็มตัว เศรษฐีนีร้องเสียงแผ่ว เด็กชายโอบร่างเธอแน่น เหมือนแรงโน้มถ่วงและความมืดพยายามฉีกพวกเขาออกจากโลกนี้ ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและแรงกดดัน ทันใดนั้น แรงดึงเย็นเฉียบเพิ่มขึ้น เหมือนสิ่งมีชีวิตไร้รูปร่างกำลังจะฉีกพวกเขาออกจากโลกนี้ ฝุ่นและเศษไม้หมุนวนรอบตัว เด็กชายรู้สึกเหมือนทุกลมหายใจเป็นการต่อสู้กับความตาย เขามองเศรษฐีนี น้ำตาไหลริน สายตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยความหวัง แรงทั้งหมดในร่างเขาถูกระเบิดออก เขาผลักตัวเองและเศรษฐีนีเข้าหาแสง ทันใดนั้น ร่างของพวกเขารู้สึกเหมือนลอยเหนือระเบียง ฝุ่นเศษไม้และความมืดหมุนวน เสียงแหลมดังสนั่นรอบตัว หัวใจเด็กชายแทบหยุดเต้น แสงสว่างอยู่ตรงหน้า เหมือนเป็นทางรอดเดียว แต่เงามืดยังคืบคลาน แรงดึงเย็นเฉียบราวกับกำลังฉีกพวกเขาออกจากโลกนี้ เด็กชายตะโกน แต่เสียงหายไปในความเงียบ เขายังคงจับมือเศรษฐีนีแน่น แรงทั้งหมดในร่างถูกใช้ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความมุ่งมั่น และในวินาทีถัดมา เงามืดพุ่งเข้ามาใกล้ที่สุด เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงสุดขีด เหมือนมันพร้อมจะกลืนชีวิตทั้งสอง ทุกอย่างหยุดชะงัก ฝุ่นเศษไม้และแสงสว่างแข็งตัว เด็กชายและเศรษฐีนีลอยอยู่เหนือระเบียง สายตาของเขาจ้องไปยังความมืดที่คืบคลานเข้ามา และในวินาทีนั้น เขารู้ว่าความรอดหรือความตาย ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจครั้งเดียว เด็กชายกลั้นหายใจ แรงดึงเย็นเฉียบจากเงามืดค่อยๆจางลง เหมือนสิ่งนั้นลังเล และถูกแสงสว่างที่พวกเขาเข้าหาผลักออกไป เศรษฐีนีค่อยๆตั้งตัวขึ้น มือของเธอสั่นแต่เธอยิ้มบางๆ น้ำตาไหลลงแก้มด้วยความโล่งใจ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ เธอกล่าวด้วยเสียงแผ่ว เด็กชายยังคงจับมือเธอแน่น แต่หัวใจเขาเริ่มสงบ เลือดและฝุ่นค่อยๆหายไปในแสงอ่อน ร่างกายที่เหนื่อยล้าเริ่มฟื้นความอบอุ่น เงามืดที่เคยเข้ามาใกล้ ค่อยๆละลายหายไปเหมือนควัน โลกรอบตัวเริ่มกลับคืนสู่ความสงบ เสียงลมพัดเบา แสงแดดส่องลอดผ่านหน้าต่างระเบียง เด็กชายหันไปมองเศรษฐีนี เห็นสายตาเต็มไปด้วยความหวัง และในวินาทีนั้น เขารู้ว่าพวกเขา รอดแล้วจริงๆ เศรษฐีนีจูงมือเขาออกจากระเบียง ก้าวลงบนพื้นมั่นคง เด็กชายมองไปข้างหน้า ลมหายใจยังหนักแต่ใจเต็มไปด้วยความกล้า พวกเขายืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง โลกเงียบสงบ และความมืด ไม่อาจกลับมาทำร้ายพวกเขาอีก เด็กชายยิ้ม แม้ตัวเขาเหนื่อยและบาดเจ็บ แต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยพลัง เพราะวันนี้เขาได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ช่วยชีวิตอีกคน ด้วยความกล้าและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ แสงสว่างค่อยๆล้อมรอบทั้งสอง เหมือนชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้น และครั้งนี้ พวกเขาจะก้าวต่อไปด้วยกัน